สวัสดีครับเพื่อนๆ jumper พบกับเรและ ReEasyTricks นะครับ วันนี้เป็นท่า ที เอส ที เอส น่าจะเป็นชื่อย่อของผู้ที่โดดท่านี้หรือคิดค้นท่านี้เป็นคนแรกนะครับ ที เอส เป็นท่าไขว้แขนท่าหนึ่ง ซึ่งเป็นการไขว้แขนจากด้านหลัง จะไขว้ด้วยมือขวาทับมือซ้ายหรือมือซ้ายทับมือขวาก็ได้ หลักการและวิธีทำคือไขว้แขนด้านหลังเป็นตัว X ด้ามอยู่ประมาณสะโพกใช้ข้อมือในการหมุนเชือก สำหรับการไขว้แขนนะครับ ต้องทำแขนต่ำๆไม่ไขว้แขนสูงจนเกินไปนะครับ ให้แขนต่ำๆแบบนี้ สเต็ปที่หนึ่งเริ่มจากท่าเตรียมนะครับ ลองกระโดดเชือกข้ามแล้วไขว้หลังทันทีนะครับ ถ้าเชือกสามารถผ่านเป็นวงข้ามหัวมาได้คือดีนะครับ ถ้าติดหรือเอียงนะครับ อาจเกิดจากการไขว้แขนที่ไม่ตรงการไขว้แขนที่ตื้น แรงส่งเชือกไม่พอ หรือร่างกายนะครับ เช่นกล้ามใหญ่จนเกินไป มันติดปีกเนี่ยทำให้การไขว้ตื้นและอาจจะทำให้เชือกติดได้ครับ เข้าสู่ขั้นตอนที่สองนะครับ เมื่อทำให้เชือกผ่านมาถึงด้านหน้าได้แล้วนะครับ พยายามทำให้วงเชือกลงมาให้ตรงและต่ำที่สุด แล้วทดลองเปิดปลายเท้าให้เชือกเข้ามานะครับ ถ้าเชือกเข้ามาได้แสดงว่าดี เข้าสู่ขั้นตอนที่สามนะครับ ฝึกทำให้ครบทุกขั้นตอนโดยครั้งนี้จะทำการกระโดดเชือกหลังจากไขว้แขนด้วยนะครับ เป็นอันจบทุกขั้นตอน สำหรับผู้ที่ไขว้แขนได้ไม่ลึกหรือลึกไม่พอนะครับ แนะนำด้ามเชือกที่มีความยาวนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยในการทำท่านี้ได้เช่นกันครับ การฝึกเข้าสู่ท่าโดยการนับสี่จังหวะนะครับ จังหวะที่หนึ่งและสองเป็นการกระโดด จังหวะที่สามเป็น ที เอส จังหวะที่สี่กระโดดออกนะครับ ท่า ที เอส นี้บางคนอาจจะโดดดีดขาสูงๆงอไปข้างหลังนะครับ ซึ่งก็สามารถทำได้ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าจัดระเบียบตำแหน่งมือดีๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องกระโดดสูงเลยตามตัวอย่างเลยครับ ฝึกให้ชำนาญแล้วนำไปรวมกับท่าอื่นที่ทำได้นะครับ เท่านี้ก็จะได้ขยับร่างกายในหลายส่วนพร้อมเพลิดเพลินกับท่าโดดใหม่ๆแล้วครับขอให้สนุกกับการกระโดดเชือกนะครับ สวัสดีครับ